ศุภเดชนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำในรุ่น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ออโต้ซึ่งเป็นที่นิยมมากเลยบอกได้ว่าตอนนี้ลูกค้าต้องการมากในรุ่น สี่ ประตูออโต้นะครับ ขับสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปชมเครื่องกันก่อนดีกว่าไป เรามี สอง เครื่องยนต์ให้เลือกนะครับ เครื่องยนต์แรกก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ส่วนเครื่องยนต์ที่ สอง ก็จะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ เรามี สอง เครื่องยนต์นะครับ เลือกเอานะครับ ชอบแรงชอบประหยัดจัดไป เดี๋ยวไปชมครับ เครื่องยนต์ ชมเครื่องยนต์เสร็จแล้วเลือกเสร็จแล้ว เรามาดูด้านหน้าครับ กระจังหน้าโลโก้ อีซูซุตัวใหญ่ๆสีเงินด้วยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight ให้ด้วยนะครับ มีไฟตัดหมอกสวยๆให้ด้วยนะครับ ซ่อนให้ด้วยนะครับ กระจังหน้ามีเขี้ยวลักยิ้มสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันต่อไป ส่วนภายในนะครับ บอกได้เลยว่าหรูหราไม่มีใครเทียบเท่ากับ อีซูซุแล้วนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบหนังนะครับ จับกระชับมือนะครับ ฟังก์ชันเต็มทั้งสองด้าน ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว cruise control ด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชัน ปรับเครื่องเสียงได้ หน้าจอสุดว้าวนะครับ ปรับมัลติมีเดียได้ด้วยนะครับ ปรับแสงได้ด้วยนะครับ พิเศษ